ดีเจมะตูม พนมมือสองมือขอโทษไบร์ทวชิรวิชญ์หลังอ่านข่าวเมาท์มอยสนุกปาก จากประเด็นดราม่าร้อนปมคอนโดหรูนักแสดงซีรีส์วายชื่อดังไบร์ทวชิรวิชญ์ที่มีปัญหากับเจ้าของห้องดังกล่าวจนกลายเป็นข่าวใหญ่โต และในเวลาต่อมาผู้จัดการส่วนตัวไบรท์ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงแต่วันนั้นไบรท์ติดงานไม่ได้อยู่ที่คอนโดมีเพียงแค่ผู้จัดการเท่านั้นที่พูดคุย แต่เรื่องราวยังไม่จบเมื่อมีดีเจชื่อดังย่านอโศก3คนยกข่าวดังกล่าวไปนำเสนอออกรายการจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทำให้แฟนๆทั้งไทยและต่างชาติไม่พอใจอย่างหนักจี้ให้ดีเจชื่อดังขอโทษหนุ่มไบรท์กับทั้งครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดทางรายการได้ออกมาขอโทษดีเจอ๋องดีเจดาด้าและดีเจบุโกะได้สรุปข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดพร้อมกล่าวขอโทษหนุ่มไบรท์แฟนคลับกลางรายการ เช้านี้ดีเจมะตูมได้ออกมาขอโทษพร้อมน้อมรับคำผิดคำติชมจากแฟนคลับผ่านรายการพร้อมเล่าว่าได้ขอโทษโดยตรงไปที่หนุ่มไบรท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนอีก2คนดีเจพุทธและดีเจเชาเชาจะมีจัดรายการพรุ่งนี้เตรียมออกมาขอโทษผ่านในรายการวิทยุด้วยเช่นกัน